เดี๋ยวมาให้ดูปัญหาคันนี้กันนะครับ New cedia นะครับ ลูกค้าติดตั้งแก๊สมาได้สามเดือนนะครับ ใช้แก๊สรถไม่มีแรงเลยนะครับ แต่ใช้น้ำมันเท่าที่ผมลองนะ รอบเครื่องดีมากน้ำมันนะ แล้วก็มาใช้แก๊ส สั่นละกระพือละ นะครับ รถก็ไม่มีแรงวิ่งนะครับ เนี่ย อันนี้แก๊สอยู่นะครับ กระพือครับพับพับพับ ช่างแก๊สเขาก็บอกว่าเป็นที่คอย ให้ไปเปลี่ยนคอยนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนแล้วไม่หาย เออแล้วไปยังไงต่อ แล้วทีนี้นะครับ ขณะที่ใช้แก๊สนะครับ ไปหาแก๊สร้านแก๊สสามรอบแล้ว ไม่จบ ไม่จบไม่ดีขึ้นเอาง่ายๆนะครับ แก๊สไม่มีแรงนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันดูนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกัน อาการเท่าที่ผมลองนะครับ หนึ่งซันนะครับ อันนี้ขนาดแก๊สนะ แก๊ส นะครับ ซันคล้ายๆเหมือนมันฉีดแก๊สไม่พอหรือว่ามันยังไง นะครับ เท่าที่ผมลองนะ เนี่ยสั่นมากเลย ถ้าสับเป็นน้ำมันปั๊บนะ รอบดีเลย รอบขึ้นมาดีเลย อันนี้ก็ตัดปัญหาได้เลยนะครับ ว่ามันไม่ใช่ ที่คอยนะดิ เนี่ยรถไม่มีแรงวิ่งเลยนะครับ แต่น้ำมันดีมากนะครับ เออ เกิดปัญหาแล้วนะครับ แล้วผมจะไปยังไงต่อนะครับ เนี่ยวิ่งไม่ออกเลยเนาะ อืดมากเลยนะครับนี่ เหยียบไม่ไปเลย เหยียบอืดอะถามว่าไปไหมไปอยู่ อืดมากเลย น้ำมันก็หมด แก๊สก็หมดก็เนาะ แต่ละคนมากัน เนี่ยสั่น ชุดยางแทนเครื่องอ่ะ มันมันซุด มันมันสั่น อันนี้เราเข้าใจอยู่นะครับ แต่ปัญหาเรื่องรอบเดินเบารถวิ่งไม่ออกนี่แหละ สะดุดอย่างนี้แหละ นะครับ เนี่ย แล้วก็กดลงไปนะครับ รถวิ่งไม่ออกเลยเนาะ มันไม่ใช่อาการสะดุดนะเนี่ย อาการคล้ายๆเหมือนมันฉีดน้ำมันไม่พอหรือว่ามันยังไง ระบบแก๊สนะ ก็ว่าอายุลูกค้าบอกว่า เออ วิ่งขึ้นสะพานสูงๆรถไม่มีแรง แล้วผมจะเอาโปรแกรมไหนจูนให้เนี่ย ผมไม่มีโปรแกรมให้ด้วยนะครับ โปรแกรมจูนผมผมไม่มีเนี่ยปัญหาเนี่ย อันนี้น้ำมันนะครับ น้ำมัน น้ำมันดีเลยนะครับ วิ่งดีเลยน้ำมัน ปื๊ดเลย ลื่นเลย แรงดีเลย เนี่ย ต้องเอาคลิปเนี้ยเปิดไปให้ร้านแก๊สดูแล้วมั้ง จะได้รู้ว่า แก้ให้เขาหน่อยเถอะ แก้ให้เขาหน่อย คุณติดตั้งให้เขา คุณได้ตังค์ไว้แล้วอะแก้ให้เขาหน่อย แก้มันให้จบ นะ คุณเอาตังค์เขามาแล้ว คุณแก้ให้จบ คุณจะเปลี่ยนกล่องหรือเปลี่ยนชุดสายไฟให้เขาก็ได้ แล้วแต่คุณ เนี่ยน้ำมันแม่งดีเลย วิ่งดีลื่นเลยนะครับ อันนี้น้ำมันนะครับ สับเป็นแก๊สปุ๊บ นี่สับเป็นแก๊สละเบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อย เป็นแก๊สแล้วนะ แก๊สแล้ว แก๊สวิ่งไม่ออกเลย แก๊สไม่มีแรงเลยนะครับ ฝากเอาไว้กันนิดนึงถ้าผมมีโปรแกรมจูนให้ผมจูนให้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีเลย ผมจะเอาโปรแกรมไหนมาจูนให้ลูกค้าวะเนี่ย เอานิ้วจูนก็ไม่ได้อีก โอ้โหวิ่งไม่ออกเลยน่าเกลียดที่หายเลย โอเค เดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกที เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าก่อน ดูครับสำลักแล้ว บับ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 อันนี้คือสำลักแล้วผมว่าสำลักแก๊ส อันนี้แก๊สอยู่นะ ไม่แปลกใจว่าลูกค้าทำไมถึงบอกว่าเวลาถอย บางทีมันก็ดับ นะครับ ปัญหาเรื่อง เอ่อ สถานก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับสะดุดก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ เนี่ยลูกค้าก็ลอง เนี่ย ไอไฟรูปเครื่องโชว์ไอรูปการน้ำมันเครื่องโชว์มันโชว์แล้วนะครับลูกค้าบอกว่างี้ไปฝึงไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาหน้าเซ็นเซอร์นะครับสะดุดปั๊บปั๊บลูกค้าก็สับสับเป็นแก๊สเลยเอาสับเป็นน้ำมันเลยนะครับตบเกียร์ว่างหน่อยนะครับ ตบเกียร์ว่างหน่อย อันนี้เป็นน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันปุ๊บโอ้โหรอบดีเลยนะครับ ดีเลยไม่เอาไม่สำลักเลยปั๊บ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 เลยนะครับ เนี่ยดูดิ คุณเวลาคุณไปทำอะไรมากับรถนะครับคุณก็ต้องดูว่าแก๊สกับน้ำมันอันไหนดีนะครับ เอ่อเชื้อเพลิงอันไหนดีนะครับถ้าเชื้อเพลิงอันไหนดี ก็คือรถคุณสมบูรณ์นะครับถ้าเชื้อเพลิงอันไหนหรือใช้แก๊สปุ๊บแล้วมันมีเกิดปัญหาเนี่ยแก๊สคุณมีปัญหาแล้วเพราะคันนี้ระบบหัวฉีดนะแก๊ส มันไม่สามารถที่เอามือมาปรับจูนเล่นได้นะครับ ติดตั้งมาได้สามเดือนนะครับ แก้ไม่จบ หรือมันยังไงปล่อยรถให้ลูกค้าทิ้ง ลอยทะเลลอยลำมาทางนี้นะครับ เนี่ยขับน้ำมันดีมากเลยลื่นเลยนะครับ เออแปลกจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากทำคอยเคเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ไม่หายหายหรือไม่หายอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สองตัวเลยนะครับ อย่างนี้ร้านแก๊สเขาบอกว่าเออคอยเสียใช่ไหม
ครับ
คอยเสียถ้าเราติดตั้งคอยเออเปลี่ยนเป็นคอยเคไปแล้วถ้ามันไม่หาย
ครับ
แล้วไปให้ร้านแก๊สจูนแต่นี้ร้านแก๊สเขาจะบอกไง <laughs> ถ้ามันไม่หายอะ
ก็ไม่รู้
ไปไปไงต่อทีนี้
ผมก็ไม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เออ แล้วเราไปยังไงต่อผมคิดว่าไม่หาย เพราะน้ำมันนี่วิ่งลื่นเลย
อืม
น้ำมันนี่ลื่นเลยนะน้ำมันมีแรงเลยอะ
ครับ อือฮึ
ตอนที่พี่ก่อนที่จะเข้าบ้านหรือรอบมันต่ำๆพี่ลองลองสับเป็นน้ำมันดิรอบดีเลยอะ
อือฮึ
เออก็พี่ก็ต้องแยกแยะให้ออกว่าเออแก๊สมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นที่ระบบแก๊สระบบไอ้น้ำที่มันฉีดแก๊สลงไปอะ แต่มันขับลื่นเลยเนาะ
ครับ
หรือว่าจะทำเอาคอยเคไปก็ได้ แป๊บเดียวคอยเคผมเอาผมมีเอาสำเร็จอยู่
ได้ก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้ผมจะได้ไปคุยกับร้านแก๊สให้มันชัวร์ๆว่าเนี่ยผมก็ไปทำมาทุกอย่างแล้วทำไมอะไรเงี้ย
เออใช่ เออทำไมมันยังวิ่งแก๊สแล้วมันทำไมมันยังอืดอยู่แต่แต่
ครับ
แต่อืดจริงแก๊สอะ
ครับ
อืดอืดเลยอะอืดเลยอะแก๊สอะแต่แต่น้ำมันนี่สับแต่เป็นน้ำมันปุ๊บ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 เลย
อืม ครับ
เนี่ยมันหน้าที่เป็นที่ระบบไอ้ระบบแก๊สคือระบบไอ้ฉีดไอ้ฉีดแก๊สอะประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าแก๊สมันแบรนด์ยี่ห้ออะไรผมไม่สามารถที่เอานิ้วมาปรับจูนได้นะ ถ้าเอานิ้วปรับจูนได้มันก็ดีอะ เออน้ำมันดีมากเลย คอยเคไอ้คอย คอยเปลี่ยนเชียงกงมาแล้วชุดนึงก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ครับ
นั่นแหละพี่ลองลองคุยกับร้านแก๊สเขาดู ทำไมน้ำมันมันวิ่งดีจัง
อืม
ทำไมแก๊สมันมันสะอึกเวลาสับเป็นแก๊สอะ
ครับ
อย่างนั้นพี่ก็ลองเวลาถอยอะพี่ลองลองลองสับแก๊สดู สับไอ้สับให้มันเป็นน้ำมันรอบมันจะดีเลยละเมื่อกี้ผมก็ลองเหมือนกัน
ครับ
วิ่งไปรอบนึงแล้วก็ลองวนเออสะอึกเหมือนกันอึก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 เลยแล้วก็สับเป็น น้ำมันปุ๊บรอบดีเลย
ครับ
ขับดีเลยแรงดีเลยเอาง่าย อย่างนั้นพี่ถ้า รู้จังหวะมาแล้วถ้า อยากเร่งแซงหรือขึ้นสะบงสะพานอะไรเงี้ยสับเป็นน้ำมัน
สับเป็นน้ำมันใช่ไหม
<laughs> มีแรงเลยอย่างเงี้ย เพราะแก๊สระบบดูดผมไม่สามารถที่เอามือมาปรับจูนได้
ครับ
ผมว่ามันเป็นที่ระบบแก๊ส
มันน่าจะเป็นระบบแก๊สใช่ไหม
อืมระบบแก๊สยังไงก็ระบบแก๊สไม่มีอะไร พี่สลับคอยมาแล้วอะ อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนั่นแหละตรวจเช็คกันไป
ถ้า ผมไปอีนี่อีกทีหนึ่งให้
อืม เออลองให้ร้านแก๊สเขาดูอีกทีนึงก็
ให้นี่อีกที
<coughs> โอเคตรวจเช็คกันเอาไม่มีอะไร
ได้
ตรวจเช็คดูให้ฟรี
ได้ถ้ายังไงผม
อืม
จะได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ครับ
เออเออ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะพี่เคยเปลี่ยนคอยไปแล้วแต่มันก็ไม่ใช่คอยอะ ไอหัวเทียนเปลี่ยนเอาเอาเปลี่ยนมายังหัวเทียนอะ
หัวเทียนอ่าหัวเทียนเนี่ย เอ็น จี เค ผมซื้อมาผมไม่รู้ว่ามัน
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแล้วไม่น่าเกี่ยวงั้นนะ มันไม่น่าเกี่ยวแล้วสองชุดแต่เท่าที่ผมไปลองมันมันไม่ใช่คอยไม่ไม่ใช่ไฟรั่ว อาการไม่ใช่ไฟรั่วนะ
ครับ
ถ้าไฟรั่วมันจะ เหยียบแล้วมันตึ๊ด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 อันนี้มันไม่ใช่แต่น้ำมันนี่ปื๊ดเลย
อืม
หรือว่าจะลองคอยเคลองดู
ลองไหมเราจะ
อ่ะหลังจากที่ใส่คอยเคแล้วแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนให้ด้วยเป็นหัวเทียนเข็ม เดี๋ยวว่ามันจะหายไหม อันนี้หลังจากที่เปลี่ยนคอยเคแล้วอันนี้เหล็กผมยังไม่ได้ยึดนะมาลองขับดู ผมว่าก็ถือว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นเดี๋ยวไปลองขับยาวๆกันอีกทีนะครับว่าจบไม่จบนะครับอันนี้ขณะใช้แก๊สอยู่ โอเค แต่น้ำมันนี่ขับลื่นเลยนะ ปัญหาคือแก๊สอย่างเดียว นะตอนนี้นะครับ ร้านแก๊สก็บอกว่าคอยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนคอยทั้งสี่หัว แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนทั้งสี่หัว เป็นหัวเทียนเข็มนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองขับ อันนี้วิ่งแก๊สอยู่นะครับ สรุปแล้ว อัตราการเร่งก็อืดเหมือนเดิมนะครับ ออกตัวเนี่ย เวลาเราเหยียบเนี่ย มันไม่มีแรงนะครับ เนี่ย อันนี้แก๊สนะ อืม เห็นมันกินเชื้อเพลิงไม่พอประมาณนี้นะครับ อาการสะดุดไม่มีนะ เราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ รถระหว่างรถวิ่งอืด กับเครื่องสะดุดนี่ อันนี้สับมาเป็นน้ำมันนะ อันนี้สับเป็นน้ำมันนะครับ ดูอัตราการเร่งนะครับ ออกตัว แกจะมีแรงกว่านะครับ ลองละสรุปแล้วนั่นแหละ แก๊สนั่นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรอก โอเค สับเล่นทั้งแก๊สทั้งน้ำมันกับคือปั๊บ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  น้ำมันนี่ลื่นดีมากเลย โอเค รู้เรื่องแค่นี้แล้วครับ น้ำมันลื่นปื๊ด แก๊สนี่สะดุด ถามว่าวิ่งได้ไหม วิ่งได้นะครับ ดูดิ สะดุดทัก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 ใส่เกียร์ถอย ถ้าสับเป็นน้ำมันนะดีเลย รอบดีเลยนะ โอเค รู้เรื่อง กระเทียมเจียว บอกลูกค้าแล้วไงพี่ ถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ดีขึ้น พี่จะยอมเสียตังค์ ไหม แล้วก็ไปคุยกับร้านแก๊ส เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องอีก ไม่มีแรงเลย ดูดิ ไปแล้ว ดูดิ ไม่มีแรงวิ่งแล้ว โอเค ส- สรุป เอ่อ ท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปไอ้คันที่มาให้ผมตรวจเช็คนะครับ ก็สรุปแล้ว เอ่อ น้ำมันวิ่งดีมากนะครับ น้ำมันนี่วิ่งดีเลย น้ำมันวิ่งดี ขณะ เอ่อ ชะลอหรือ เอ่อ จอดนะครับ เข้าเกียร์ดี เปิดแอร์ น้ำมันนะ ดีเลย แต่แก๊สนี่สะดุดแล้ว ชะลอนะ ชะลอ สะดุดหรือติดไฟแดง ไม่มีแรงเลยนะครับ ก็สรุปได้ว่าแก๊สเขาอะระบบแก๊สอะเขามีปัญหาไม่ใช่ระบบคอยนะครับ ไม่ใช่คอยนะครับ ถ้ารู้ว่ารถมันสะดุดอะคุณสลับสับเป็นน้ำมันปุ๊บแล้วมันดีอะแสดงว่าเชื้อเพลิงตัวนั้นอะมันไม่ดีแล้วไม่ใช่ว่าโทษที่คอยเสีย ต้องใส่คอยเคนู่นนี่นั่น เราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่า เอ่อน้ำมันดีน้ำมันขับดีเลยไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลย เรามาใช้แก๊สปุ๊บเกิดมีปัญหานี่คือระบบเชื้อเพลิงของแก๊สละแก๊สฉีดไม่พอหรือหัวฉีดไม่พอหรือกล่องแก๊สสั่งจ่ายไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ แก๊สระบบดูด เอ่อแก๊สระบบหัวฉีดไม่สามารถที่เอานิ้วมาปรับจูนได้นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับเอ่อระบบ เอ่อมันไม่มีตัวปรับจูนนอกจากไปจูนอย่างเดียวนะครับ จูนด้วยคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ประมาณนี้ มาเล่าสู่กันฟัง อันนี้รถคันนั้นลูกค้าให้ผมมาตรวจเช็คนะครับผม โอเค ประมาณนี้สรุปแล้วเป็นแก๊สนะครับคอยเคลูกค้าก็ไม่ได้ทำผมคิดวันนั้นไปสามร้อยบาทนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับ ครั้งแรกใจลูกค้าที่จะมาทำคอยเคผมคิด สองพันสองร้อย บาทนะ พร้อมค่าแรงเบ็ดเสร็จตอนนี้ผมเช็คอาการให้แล้วแต่นี้มันไม่ใช่ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หาย พี่จะใส่ไหมผมก็บอกลูกค้าประมาณนี้ ผมก็เลยบอกว่าเออลองดูไหมลองเปลี่ยนดูไหมผมว่าไม่หายก็จริงๆด้วยมันไม่หายจริงๆด้วย นะครับ เพราะว่าผมเจอเยอะแยะมากมายเรื่องรถนี่เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ให้ลูกค้าไป คุยกับร้านแก๊สเอานะครับ ว่าจะเอายังไงอะไรยังไงนะครับ แก๊ส เข้าร้านแก๊สมาสามรอบติดแก๊สด้วย ติดมาสามเดือนก็เป็นเหมือนเดิมนะครับรถวิ่งไม่ออก นะครับอาทิตย์แรกลูกค้าบอกว่าเริ่มมีอาการละนะครับ ประมาณนี้ โอเคเราสู่กันฟังก็ประมาณนี้